นี่นะครับ ตาสุดท้ายแล้วครับ ตาสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ เอาเชือกมาต่อกันครับ บาดนี้สิขึ้นแถวใหม่ครับ เฮ็ดจั่งใดครับ มาเบิ่งกันเด้อครับ ต่อแบบนี้แบบสิบ่หลุดครับ ตาสิบ่หลุดครับ แบบนี้ครับ บ่มีหลุดครับ แห ตาสม่ำเสมอครับ เวลาไปเหยียบลงขี้ตมแฮงแน่นครับ ครับ มื้อนี้ก็สิพามาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการสานแหนะครับ มื้อนี้สิพามาต่อตาแหเด้อครับ สิขึ้นแถวใหม่เด้อครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดครับ นี่ ตอนนี้สานมาใกล้แล้วครับ สานมาใกล้กันแล้วครับ นี่ครับ ต่อแบบนี้แบบมันสิบ่หลุดครับ ตาสิบ่หลุดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเทคนิคเล็กๆน้อยๆเด้อครับ อันที่สานอยู่ประจำนะครับ สิพามาเบิ่งเด้อครับ ว่าสิต่อแบบใดเด้อครับ นี่ครับ แหมันสิขึ้นแถวใหม่ครับ นี่ครับ เส้นนี้ครับ อันนี้เราถักมาเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเด้อครับ สิขึ้นแถวใหม่เฮ็ดจั่งใดเด้อครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ เราก็สานต่อมาเลยครับ นี่นะครับ สาน วิธีสาน สานแบบนี้บ่มีหลุดเด้อครับ สาน วิธีสาน สอดแบบนี้เด้อครับ สอดใต้เส้น เส้นใต้จีมนี่เด้อครับ สอดปุ๊บ มันก็สิเป็นจั่งซี้เด้อครับ บาดนี้ เอานิ้วก้อยเกาะไว้เด้อครับ เกี่ยวสองเทื่อครับ แล้วก็ตักตาต่อมา นี่ครับ แล้วก็เกี่ยว เอานิ้วนี่ดันมาครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตาสุดท้ายแล้วครับ ตาสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับ เอาเชือกมาต่อกันครับ บาดนี้สิขึ้นแถวใหม่ครับ เฮ็ดจั่งใดครับ มาเบิ่งเด้อครับ เบิ่งใกล้ๆเด้อครับ สิขึ้นแถวใหม่ครับ นี่ครับ เราก็ผูก นี่นะครับ ส่วนนี้มีจีมนะครับ ฝั่งทางซ้ายมือนี่เป็นจีบนะครับ ที่เฮาสานมาต่อมาฮอดแล้วครับ นี่ฝั่งขวามือนี่เป็นเชือกที่เฮาจ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะเริ่มตาใหม่ แล้วก็แถวใหม่ครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งครับว่าต่อจั่งใด นี่ครับ เกี่ยวเลยครับนี่ เอาเกี่ยวมาจั่งซี้เลยครับ เกี่ยวมา ก็คือจั่งมัดเชือกธรรมดานะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นไปครับ ดึงขึ้นไปครับ ครับ ดึงขึ้นไปอีกครับ อ้าว ล่ะ ที่สำคัญเฮามาวัดเบิ่งนะครับ มาวัดเบิ่งครับว่ามันตาส่ำกันกับอันตาก่อนหน้านี้บ่ นี่ครับ นี่ครับ ส่ำกันบ่ครับ ความยาวต้องส่ำกันเด้อครับ บาดนี้เฮาสิมาถักฮัดไว้เด้อครับ บ่ให้มันหลุดเด้อครับ แบบวิธีนี้ตาแหสิบ่หลุดเด้อครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเด้อครับ นี่ครับ บีบไว้ หม่องเฮากาไว้แล้ว กาว่ามันตรงกันแล้ว เฮาบีบไว้เลยครับ เอานิ้วโป้งบีบไว้ ครับ อ้อมมาทางนี้ครับ เอาเชือกอ้อมมา เอาเชือกอ้อมมาจั่งซี้ครับ แล้วก็ตัก เสียบสอดข้างล่างนี่ครับ สองรอบเด้อครับ บ่ให้มันลื่นครับ เพื่อที่จะบ่ให้มันหลุดนะครับ สองรอบครับนี่ แล้วก็เสียบสอดเข้ากลางเลยครับนี่ สอดเข้ากลางนี่ครับ แล้วก็ดึงครับ ก็ดึงย้อนกลับครับ นี่ครับ ดึงลงมาครับ ปึ๊บ นี่ครับ แน่นติ๊บ ถักไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ จัดให้มันแน่นพอดีครับ ก็ดึงครับ นี่ครับ จัดให้พอดี ดึง แบบนี้ครับ บ่มีหลุดครับ แห ตาสม่ำเสมอครับ เวลาไปเหยียบลงขี้ตมแฮงแน่นครับ สำหรับมื้อนี้ก็นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเลยครับ เอาไปปรับใช้เด้อครับ สำหรับผมก็ใช้วิธีต่อแหแบบนี้แหละครับ ขึ้นตาใหม่ คลิปนี้ขอตัวลาไว้แค่นี้นะครับ มักก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ด้วยครับ ช่องน้องใหม่วิถีลูกอีสานครับ มื้อนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ ขอบคุณครับ